เป็นแฟนกับไมค์ไหม
ได้ ฮะ
เออ
ไม่ได้เป็นโถ ถ้าถ้าเท่าที่เท่าที่รู้ก็คือไม่ได้ไม่ได้คุยแบบนั้นหมายถึงว่าก็คุยเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนรู้สึกว่าเสียงหวานมาก
ก้อยมาไหมคะอย่างเงี้ย
เออ
ก็น่ารักเขาก็เสียงหวานอยู่แล้วพี่ไมค์เขาก็เอ็นดูก้อยไงเขาก็จะแบบอุ้ยมาไหมแบบเป็นการ
เออ
recheck
อ่าถามเรื่องก้อยเลยเป็นแฟนกับไมค์ไหม
ได้ ฮะ
เออ
ไม่ได้เป็นโถ
เออ
ไม่ได้คุยคือหมายถึงว่าคือ ไม่ใช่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 
แป๊บนึง
ถ้าถ้าเท่าที่เท่าที่รู้ก็คือไม่ได้ไม่ได้คุยแบบนั้นหมายถึงว่าก็คุยเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้คุยกันอย่างนั้นนะคะ
เออ เออหรือมีอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่า
เออ หรือไม่ได้เล่า
ก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดว่าก้อยน่าจะเล่าหมดนะปกติไม่ค่อยเป็นคนปิดเพื่อน
เออ เออ
เออแต่ในคอนเสิร์ตเขาดูเขินมากเลยนะไม่รู้ว่าเขินไหมหรือเขินซิกแพคไหม
โถใครนั่งอยู่ในคอนเสิร์ตเขินกันหมดค่ะเขินทั้งฮอเขาถอดเสื้อขนาดนั้นเราก็ต้องเขินอยู่แล้ว
เออ เออ
เออแต่พอเขาพูดถึงชื่อก้อยมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยหลายคนรู้สึกว่าเสียงหวานมาก
เออ
ก้อยมาไหมคะอย่างเงี้ย
เออ
เออก็น่ารักเขาก็เสียงหวานอยู่แล้วพี่ไมค์เขาก็เอ็นดูก้อยไงเขาก็จะแบบอุ้ย
เออ
เออ
มาไหมแบบเป็นการ recheck
อ่าแต่เราไปกันสามคนนะเขาไม่เรียกดีมเลยเหรอ
เออถ้าเราเราน่าจะน้อยใจใช่ไหม
นัตตี้อยู่ไหนเออ
เขาทักตอนแบบท้ายๆแล้วอะ <laughs> เราก็
เออ
เหมือนเขาก็อาจจะแบบว่าเหมือนเขาชวนมาทางก้อยอีกทีด้วย
อ่
อ่า
เออเขาก็แบบอุ๊ย
อ๋อก็คือชวนก้อยแล้วบอกว่าไปชวน
อ่ะเป็นเขาเรียกว่าอย่างนี้ละกันเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
อ่
อ่า
อ่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านละกัน
า เออซึ่งจริงๆเออ
แต่เธอทั้งสามคนรู้จักไหมนี่
รู้จัก
แล้วทำไมเขาไม่ชวนเธอโดยตรงอ่ะ
ก็ชวนก็ชวนแต่หมายถึงว่าถ้าสมมติเหมือนแบบเป็นคนเป็นคนจัดการเป็นคนจัดการ
มันกำลังวน ดีมกำลังวน
อ่า
อ๋ออ๋อเป็นคนเอาบัตรมาให้เราสามคน
เราไปเอากันเองนี่แหละแต่ว่าหมายถึงว่าเขาเป็นคนติดต่ออะไรอย่างเงี
เออ้แล้วทำไมเขาถึงไม่เข้าทางเราก่อนก่อนที่จะไปหาก้อย
ย
เออ
ดีมฝากชวนก้อยหน่อยนะ
เออแนตตี้ฝากชวนก้อยกับดีมด้วย
เออ
นั่นน่ะสิ
ว้า
น่าคิดเหมือนกัน
เห็นไหม
ไม่เขาก็อาจจะแบบว่า search ไอ จี แล้วก็รู้สึกว่าเออเหมือนขึ้นชื่อชื่อมันขึ้นมาก่อน
favorite เหรอ เออ
เออ
สุ่ม
เออสุ่มสุ่มอะไรวะ
อ่ะถามตรงคือเขาแบบเออเขาจิ้นอย่างเงี้ยเราจิ้นมาพอเขาพูดในคอนเสิร์ตแล้วก็แบบก้อยยิ้ม
ๆจริงๆก็น่ารักดีน่ารักดีแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดคนจิ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามันก็คือเป็นเรื่องของของเขาเขาก็ต้องให้เขาจัดการกันเองใช
อืม อืมเรา
อืมเรามีแซวเพื่อนเรามะ
่ แซวเหรอ ก็นิดหน่อยมันไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆมันมันเป็นช่วงที่ก้อยน่าจะแบบ
เออ
เออ happy ที่จะอยู่คนเดียว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเพิ่งเหมือนเพิ่ง เลิกมาไม่นานใช่ไหมก็ปล่อยให้เขาได้ใช้เวลานิดนึง
อืม อืม
อ๋อแสดงว่าจะบอกตรงนี้ว่าเพื่อนเรายังโสดอยู่
เออ โสดอยู่ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
เออแต่ถ้าไม้จีบมา
เออ
ถ้าไมค์จีบก็ต้องแล้วแต่เขาว่าเขาจะยังไง
อืม
เออ
ด้วยความที่เราสองคนเป็นเพื่อนสนิทเรา
ครับโอเคไหม
เออ
โอเคอยู่แล้วหมายถึงถ้าเพื่อนมีความรักมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว
อืม
ใช่ก็เพื่อนจะมีความสุขเพราะว่าก้อยเขาเป็นคนแบบ drive ด้วยความรักอยู่แล้วหมายถึงว่าพอมีเวลามีความรักก้อยจะแบบ active มากจะมีความสุขมากในช่วงนั้น
อืม
อ่าแล้วตอนนี้อะเงียบเฉาอะ
ตอนนี้ก็เหงาเหงาไงมันจะมีความเหงาเหงาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออแต่ในคอนเสิร์ตพอเรียกชื่อก้อยก้อยยิ้มแบบ ยิ้มตาตาหยีเลย
ก็ใช่ก็ก็เรียกเราก็ต้องยิ้มอยู่แล้วเราเป็นการแบบตอบรับอะไรเงี้ยมันเขินไง
เออ เออ
พอเรียกเรากล้องแพนมาเขาก็ทำตัวไม่ถูกเขาก็จะแบบเออ
เออ
แต่ดรีมก็ดูเชียร์นะตอนนั้นอะ
ตอนตอนนั้นเหรอดิมโรเชียไม่ใช่ก็คือดิมแบบว่าเฮ้ยแบบเนี่ยก้อยอยู่นั่งอยู่ตรงนี้ไง
เออ
เออ
เป็นการบอกว่าเอ้ยก้อยมันใส่หมวกก็เลยบอกว่าก้อยอยู่ตรงนี้เออ
อ่าเป็นงั้น
แล้วทักทายสวัสดีพี่ๆเขาบนเวทีเฉย
เออเป็นงั้น
นี่ถ้าพี่คิดเองว่าเขาเป็นแฟนกันพี่เชื่อเลยนะเนี่ย
ๆจริงเหรอ
เออ
เขา ไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะ
เออยังไม่ใช่ยัง
<laughs> อะไรของมึง
ยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เออเออ
เออแต่ถ้า
ไม่ใช่จริงๆไม่โกหก
แต่ถ้าเขาจะจีบกันเราก็สนับสนุนเพื่อน
เราสนับสนุนอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนแบบอยากมีความรักก็เราสนับสนุนอยู่แล้วค่ะ
อืม
อืมอ่ะแล้วความรักคู่เราล่ะเขามีบ้านแล้วเรายังไงบ้าง
ฮะ
เออ
เออ
เราอยากมีบ้านไหมอะเหรอ
ไม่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 เขามีบ้านแล้วเราเออมันจะคืบหน้าไปยังไงบ้าง
เออเขินเลยครับผม
มันจะคืบหน้าไปยังไงบ้างก็เรื่อยๆดีกว่ามันเป็น
เออ
คิดคิดว่า happy นะคะตอนนี้เออก็รู้สึกว่า
อืม
เป็นกราฟขึ้นละกันพัฒนาไปเรื่อยๆ
เออ
ค่ะ
หลายคนเขาก็รอเนาะว่าแบบเออมันจะ
เขิน <laughs> คุณพี่เขิน
มันจะ
รอว่าอะไรคะคุณโจ
ถึงจุดนั้นเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออ
จะถามว่าแต่งงานใช่ไหม เออ
ไปถามเขา
เออ
เออถามเขาดีกว่า
ต้องให้เขาพูดเนาะเขาเป็นฝ่ายชาย
ใช่เขาเป็นฝ่ายให้เขาพูดดีกว่า
อืม อืม
อ่ะถ้าในมุมมองเราเห็นนัตตี้กำลังจะแต่งงานแล้วเราด้วยความที่สุดคู่เราก็ดูคุกรุ่นดูแบบว่า
เออ
มันลงตัวทุกอย่าง
อุ้ย สัตว์ คือคือ ถ้าถามดีมอะ แล้วดีมไม่มีฟิลเตอร์อีกคือเราเป็นคนที่แบบว่า คือดีมเป็นคนแบบอยากมีลูกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออเออ
เออ
ดีมอยากแต่งงานอยู่แล้วไง
อ่
เอ
เออ
า
อ
เออเราไม่มีปัญหาอะไร
ก็แสดงว่าจริงจริงๆคือเราพร้อมแต่ว่าแค่รออีกคนหนึ่ง
คือคืออย่าอย่าเรียกว่ารอเลยรู้สึกว่าเหมือน เราก็คง รอให้ถึงเวลาที่มันมันใช่จริงๆมันเหมาะจริงๆด้วยกันดีกว่าไม่ใช่แค่เรารอคนเดียวแต่ว่าเราก็คือ
อืม อืม อืม
รอไปด้วยกันอ่ะอืม
อ่า
อ่ะไม่งั้นพี่ถามดรีมเลยการมีลูกตอนยังสาวเราโอเคแค่ไหน
รอไปด้วยกัน
หรือว่า
happy มากอยากมีลูกตอนยังแบบเด็กอยู่ยังสาวอยู่อะไร
อืม
เออ
อะไรที่มันรู้สึกว่ามัน
อันนี้เป็นสิ่งที่แบบเหมือนเป็นแบบสิ่งที่อยากมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่ไม่ได้จำเป็นว่าต้องมีเท่านั้นนะต้องเด็กเท่านั้นต้องมีอะไรเงี้ยไม่จำเป็นแต่ว่าแค่เป็นเป็นสิ่งที่เราแบบอยากแต่ว่าถ้ามันไม่เกิดขึ้นมันก็คือไม่เกิดขึ้น
อืมอืม เออ
อะไรที่มันเป็น moment ที่รู้สึกว่าอยากมีน้อง
อืม
ดรีมชอบเด็กมากๆแล้วแล้วดรีมรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้ดรีมมีความสุขละกันเออเป็นเป็น
อืม
goal ในชีวิตอย่างหนึ่งที่แบบมีครอบครัวมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วความคิดนี้มันได้ส่งไปถึงคุณมีนยัง
รับทราบรับทราบ
เออแจ้งให้แล้ว
แล้วเขาปฏิกิริยายังไง
ไม่เราไม่ได้บอกเขาว่าเอ้ยเราอยากอะไรอย่างเงี้ยไม่คือหมายถึงว่าปกติถ้าเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะเป็นคน
เออ
lead มากกว่าเออเขาเป็นคน
เออ
lead มากกว่าเราก็จะแบบ ตามตามอะไรอย่างเงี้ยไปใช่เขาเป็นคนค่อนข้าง
เออ เขา
plan ค่ะหมายถึงว่าชีวิตเขาค่อนข้าง
อืม
plan
อืม เออ
เขาอยากมีเขาอยากมี
อ่าเขาก็มีเขาก็ไม่ได้เรียกว่ามีข้อโต้แย้งใดๆในการมีมีลูกตอนเด็ก
เออ
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
อืม
ก็คือตั้งเป้าแล้วตั้งธงแล้วว่าถ้าแต่งปุ๊บก็คือ
คิดว่านะคิดว่าคิดว่าเอออยากมี
อืมสรุปคุกเข่าขอไป
เร็ว
เอ
ปีเขาดาว
ๆถ้าแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเราข้ามไปเรื่องมีลูกได้ไงเรายังไม่ถึงไหนเลย
อ ก็เดี๋ยวแต่งงานก่อนเดี๋ยวขอแต่งงานก่อนไง
เออเราไม่ข้ามไปขนาดนั้นใช่ทีละ step
มันต้องใจเย็นทีละ step เนาะ เออแต่ตอนนี้
แต่เราอยากมีลูกมากกว่าแต่งงาน
happy สุดๆ
happy สุด
แต่เราอยากมีลูกมากกว่าแต่งงานแล้วนะ
เออ เออแต่เรา
ใช่
ๆไม่สิเราต้องอยากแต่งงานมากกว่าอยู่แล้วต้องทีละ
เออ
step ก่อนเออเราก็อยากมีแบบงานแต่งงานที่แบบเฮ้ยนะนึกออกปะ
เออ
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 ที่ผู้หญิงทุกคนแบบอยากมี
เออเซอร์นัตตี้ปีหน้าถัดไปปีดีมถัดไปก็ก้อย
เออ เอ้ยเอ้ย
เห็นไหม โอเค
โอเค
เดี๋ยวกดดันเขาไม่เอา
เออขอบคุณจ้า
เออ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตจ้า